Solar Cycle บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการรีไซเคิลโซลาร์เซลล์จับมือกับบริษัท อี ดี เอฟ Renewables หนึ่งในผู้พัฒนาพลังงานทดแทนรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐผุดโครงการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งบริษัทเคลมว่ามีเทคโนโลยีที่สามารถสกัดโลหะมีค่าออกจากแผงโซลาร์เซลล์เก่าได้มากถึงร้อยละเก้าสิบห้าเลยทีเดียวครับ โดยความร่วมมือนี้จะเป็นการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ของบริษัท อี ดี เอฟ ที่เสียหายระหว่างการก่อสร้างหรือการใช้งาน และส่งมอบให้บริษัท Solar Cycle เป็นผู้แยกวัสดุ จากนั้นจะขายวัสดุรีไซเคิลให้กับผู้ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์รายอื่นในอเมริกาเหนือครับ ซึ่งเหตุผลที่ อี ดี เอฟ เลือก Solar Cycle เป็นพันธมิตรเนื่องจากว่า Solar Cycle มีเทคโนโลยีที่สามารถสกัดโลหะมีค่าออกจากแผงโซลาร์เซลล์เก่าได้มากถึงร้อยละเก้าสิบห้า เช่น แร่เงิน ซิลิคอน ทองแดง อลูมิเนียม และแก้ว โดยเจส ไซมอนส์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการค้าและผู้ร่วมก่อตั้ง Solar Cycle เปิดเผยว่าเขารู้สึกยินดีมากที่ได้ร่วมเป็นพันธมิตรกับ อี ดี เอฟ ในครั้งนี้ รวมถึงยังชี้ว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้ควรเป็นสัญญาณให้บริษัทระดับโลกอื่นๆทราบว่าเทคโนโลยีรีไซเคิลพร้อมใช้งานแล้วในปัจจุบันครับ ความร่วมมือนี้ถือเป็นการจัดการกับข้อจำกัดของการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ที่น่าสนใจ โดยข้อมูลของ Forbes ระบุว่าอายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเท่านั้น อีกทั้งยังรีไซเคิลได้ยากด้วย และถึงแม้ในปัจจุบันโลกของเราได้พัฒนาเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์จนก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว แต่ร้อยละเก้าสิบถึงเก้าสิบห้า ของแผงโซลาร์เซลล์ที่เลิกใช้งานในสหรัฐนั้น กลับถูกส่งไปยังสถานที่ฝังกลบเมื่อหมดอายุการใช้งาน ดังนั้นการที่บริษัทคิดค้นวิธีนำวัสดุมีค่าเหล่านี้กลับมาใช้ใหม่ จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง และยังนับได้ว่าเป็นความหวังใหม่ในการจัดการขยะที่เกิดจากกระบวนการสร้างพลังงานสะอาดได้อีกด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ